คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เครื่องปลากรอบ แม่ก็หนุนทอดไว้นะ อร่อยอ่ะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ จัง บัวแม่ก็หน่อยนะคะ เดียว สัก นี่นะคะ น้ำปลากินใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี เดียว สัก นี่นะคะ น้ำปลากิน อร่อยอ่ะ ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ เดียว สัก นี่นะคะ น้ำปลากินขอบคุณที่รับชมแม่คนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ชูรส ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ ยำเยอะนะคะยำพอจะกินมื้อเย็นนะคะ ยำเยอะนะคะยำพอจะกินมื้อเย็น เดียว สัก นี่นะคะ น้ำปลากิน ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี แม่ของหนูยำปลาจริงจังค่ะใส่พริก ใส่หัวหอม ขออนุญาตใช้มือนะคะ อุ้ย ใส่ปลาจริงจังนะคะ นะคะ ยำเยอะนะคะยำพอได้กินมื้อเย็น อุ้ย ใส่ปลาจริงจังนะคะ แม่ของหนูยำปลาจริงจังค่ะใส่พริก ใส่หัวหอม อร่อยอ่ะ มะม่วงเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ อุ้ย ใส่ปลาจริงจังนะคะ ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี จัง ตัวแม่ก็หน่อยนะคะ ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ เปรี้ยว สะใจ นี่นะคะ ยำปลาจริงนะคะ ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี เปรี้ยว สะใจ นี่นะคะ น้ำปลาจริงผักสุกแล้วมาเข้ากันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ชูรส ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะใส่หอมแดงใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมผักชี อร่อยอ่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่คนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มองเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เครื่องปลากรอบ แม่คนนี้ทอดไว้นะ มองเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ชูรส ผักสุกแล้วมาเข้ากันนะคะ ซอยมะม่วงใส่เลยนะคะ อุ้ย ใส่ปลาจริงจังนะคะ สุกแล้วมาเข้ากันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เดียว สับ นี่นะคะ น้ำปลากินขอบคุณที่รับชมในคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ เดียว สับ นี่นะคะ น้ำปลากิน